สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับโฮมสุขยานยนต์ โทรศัพท์ผมสลับกล้องหน้าไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไรว่าจะออกกล้องกับเขาสักหน่อย อดเลยวันนี้ อ่าแล้วเรามาดูกันครับว่าวันนี้รถคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ปัดน้ำฝนฉีดน้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนที่จะไปหาหมอครับบอกว่าปัดน้ำฝนมันมีเสียงดังอืดๆอยู่ว่างั้น เสียงดังอยู่ครับ แต่ปัดน้ำฝนไม่ขึ้น รถเก่าแล้วครับ อ่าพอเปิดไอ้ที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับ วิธีดูเบื้องต้นก่อนขั้นแรก ถ้ามีเสียงดังจากนี่ครับเป็นถังฉีดน้ำฝนจะมีรูปเอ่อครับโอเคครับเนี่ย ดูน้ำครับขั้นแรกโอเคถ้าเราเติมน้ำเสร็จแล้วมันยังไม่ขึ้นอ่าไล่ดูสายไฟที่สายไฟสายท่อน้ำครับนี่ไงครับ เจอแล้วครับ ท่อน้ำหลุดนี่เองครับ เนี่ยที่มันขึ้นฝากระโปรงครับ ไล่ดูท่อน้ำที่ขึ้นฝากระโปรง หากท่อน้ำเราไม่หลุด แล้วปัดน้ำฝนเราฉีดน้ำยังไม่ทำงาน อ่า เรามาเช็คที่กล่องฟิวส์กันครับ นี่คือกล่องฟิวส์ครับฟิวส์ก็จะมีค่าบอกของเขาอยู่นะครับ เช่นนี้แบตเตอรี่ เครื่องยนต์ครับไฟจะมีรูปบอกทุกอย่าง ทีนี้เราไม่มีเอ่อเครื่องมือวัด ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าฟิวส์ขาดไม่ขาด ทำไงดีครับ อ่า เราไม่รู้เลยว่า เอ๊ะมันเป็นฟิวส์ตัวไหน ดูรูปก็ยังไม่รู้ ไม่ไม่อยู่ตำแหน่งไหน ถอดมาครับ ครับ ถอดตัว บางคันจะมีที่คีบฟิวส์อยู่นะครับ ถ้าไม่มีก็คีบ เนี่ยเราจะดูวิธีดูฟิวส์ว่าขาดหรือไม่นะครับ มอง เอ่อ สั่นจังเลย เอาไงดี แป๊บนึงครับ นะครับเรามองด้วยตาเปล่าก่อนขั้นแรก ดูเส้นเนี่ยครับมันจะขาดไหมขาดออกจากกันไหมครับ แต่ถ้ายังมองไม่เห็นนะครับส่องใส่แดดครับ ให้มองให้มองเห็นไหมครับ พอเราส่องใส่แดดมันจะ รู้เลยครับว่าขาดไม่ขาด ดูโทรศัพท์มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ แต่เรามองใส่ผ่านแสงแดดนะครับจะเห็นชัดเจนครับ นี่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือครับพิเศษอะไร ไม่ต้องมีมิตรงมิเตอร์ครับ เช็คทุกตัวครับถอดมาดูทุกตัว ถอดไหมครับ ตัวไหนดึงไม่ออกก็ไม่ต้องครับมันจะมีเขียนบ่อยครับเนี่ย เช็ควิธีเช็คฟิวส์ครับ พอฟิวส์เฟอร์ทำงานก็เดี๋ยวผมจะครั้นี้ผมก็จะต้องต่อสายท่อน้ำให้เขาครับ น่าจะสายกรอบครับเก่าคงได้เปลี่ยนสายให้น้ำให้ใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็มีนี่ครับมาแค่ ดูฟิวส์ วิธีเช็คฟิวส์แล้วก็ปัดน้ำฝนน้ำไม่ทำงาน เพื่อนๆกด ไลค์กด ท้ายนี้นะครับ เพื่อนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปครับและผมก็จะปรับปรุงคลิปให้ดีดียิ่งขึ้นกว่านี้ ฝากด้วยนะครับ